Hejsan hejsan, välkomna till min kanal. Hoppas att er bra med er. วันนี้นะคะเพื่อนๆแอนจะมาพูดถึงคำว่ามักง่ายหรือว่าสะเพร่าในภาษาสวีดิชค่ะ โดยทั่วไปนะคะ เราเนี่ยจะใช้คำว่า slarvig slarvig คำนี้นะคะ ถ้าจะแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็อาจจะแปลได้เหมือนคำว่า careless หรือว่า sloppy นั่นเองค่ะ ก็คือความมักง่ายความสะเพร่านั่นเองค่ะ คำนี้นะคะ slarvig ก็จะเป็นคำ adjective หรือว่าคำคุณศัพท์นั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีคำอื่นนะคะที่มีความหมายคล้ายๆกับคำว่า slarvig ที่เป็นคำคุณศัพท์ที่ใช้อธิบายว่าสะเพร่าหรือว่ามักง่ายเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นคำว่า oaktsam oaktsam ก็จะแปลว่า slarvig ได้เหมือนกันนั่นเองค่ะ หรือจะมีคำหนึ่งนะคะที่แอนเนี่ยก็ได้ยินบ่อยเหมือนกันก็คือคำว่า slarvaktig slarvaktig ก็จะแปลว่า slarvig เหมือนกันนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีอีกคำหนึ่งนะคะที่จะมีความหมายคล้ายๆกับคำว่า slarvig ที่เป็นคำคุณศัพท์นะคะ ก็คือคำว่า oordentlig oordentlig นั่นเองค่ะ และคำนี้นะคะจริงๆมันก็ไม่ได้มีความหมายว่ามักง่ายเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าก็จะคล้ายๆกับคำว่ามักง่ายนั่นเองค่ะ ก็คือคำว่าเหมือนมีความไม่เป็นระเบียบหรือว่าสะเพร่านั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ เช่นว่าถ้าเกิดว่าแอนเนี่ยอยากจะบอกว่าฉันเนี่ยเริ่มละเลยการออกกำลังกายหรือว่าการเทรนของแอนใช่ไหมคะ แอนก็จะพูดในภาษาสวีดิชว่า Jag är slarvig med träningen. Jag är slarvig med träningen ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยเริ่มละเลยการออกกำลังกายหรือว่าการเทรนของฉันนั่นเองค่ะ ในประโยคนี้นะคะ ความหมายของคำว่า slarvig ก็คือละเลยหรือว่าเพิกเฉยนั่นเองค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะบ่นให้เพื่อนฟังใช่ไหมคะว่า partner ของเราเนี่ยที่อยู่กับเราเนี่ยมีความสะเพร่าแล้วก็มักง่ายมากๆเนี่ยเราก็อาจจะพูดในภาษาสวีดิชว่า Min sambo är otroligt slarvig. Min sambo är otroligt slarvig ก็จะหมายความว่า partner ของฉันเนี่ยมีความสะเพร่าแล้วก็เลินเล่อมากนั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ เวลาที่เราเนี่ยอยากจะใช้คำว่าสะเพร่าเลินเล่อหรือว่ามักง่ายเนี่ยเราก็ใช้คำนี้ได้เลยนั่นเองค่ะ slarvig slarvig นั่นเองค่ะ ยังไงแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมนำคำนี้ไปใช้กันนะคะ และถ้าใครเนี่ยอยากจะไปดูตัวอย่างประโยคเพิ่มเติมเนี่ยก็เข้าไปดูได้และอ่านได้ใน Anne's Channel Blog นะคะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ สุดท้ายเนี่ยแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอนขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ Vi ses nästa gång. Hej då!